าดเลย อันนี้เป็นห้างนาป้า ห้างนาป้า เขาก็ ปิดไปเยอะเลย เนี่ยอาคารนาป้า ย่านวงเวียนใหญ่ค่ะ วันนี้มาเดินแถบ ถิ่นเก่า <laughs> ถิ่นสมัยย่าอยู่ตอน ตอนวัยรุ่นวัยรุ่น ตอนเรียนหนังสือจะมาร้านธนบุรีศึกษาจ้า ใครจำธนบุรีศึกษาได้บ้าง แต่ว่ายังไม่เปิดร้านเลย เราเดินหาร้าน ขนมกันดีกว่า นี่จ้าเลี้ยวตรงนี้ก็จะเข้าไปตลาดพลูได้ รถเมล์สายหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อู้แดดร้อนจัง มองไปธนบุรีศึกษายังไม่เปิด นี่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือจะไป จะไปตลาดพลูไปท่าพระ ไปสายใต้เก่า ไปบางพลัดได้ <laughs> ยิงยาวถ้าตรงๆไปก็ยิงยาวไปถนนเพชรเกษม นี่เป็นร้านขายทอง ขายหน้าขายทอง เดินดูแถวนี้ก่อนนะ มีร้านขนมไหมคะ <laughs> เออ เออ เดินมาหลาย หลายป้ายแล้ว เริ่ม ร้อนค่ะร้อน ถ้าเข้าไปในตลาดก็จะมีของกินอยู่นะ แต่วันนี้ย่าตั้งใจจะไปร้านธนบุรีศึกษา มองไปเขายังไม่เปิดอะค่ะ ก็มาเดินวนตรงนี้กัน โอ้รถติดฝั่งนู้นรถติด รถติดรถติดรถติด ร้านนี้ขายข้าวแกงริมถนน ข้าวแกงริมหนน ริมหนนริมหนน แต่ว่ายังไม่เปิดเหมือนกัน ตรงนู้นมีเซเว่นอีเลฟเว่น ขอบคุณนะอ้อมมาเดินเป็นเพื่อนย่าละ นี่ ก็มีแต่รถอะเนาะ <laughs> House Mode เดี๋ยวเดินดูฝั่งนู้นกัน ขายอะไรกันบ้าง วงเวียนใหญ่ นี่วงเวียนใหญ่กันแว่น ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น เขายังไม่เปิดนะ เขาน่าจะเปิดค่ำๆขอบคุณนะจ๊ะดูร้านรองเท้ารองเท้า รองเท้ามือสอง รองเท้าเก่า โอ้นี่ไงคลองบางไส้ไก่ อืมกิน เห็นแม่นี่เลย คลองบางไส้ไก่ หยาบหยาบหยาบเหม็นหึงเลย เพราะว่ามีขยะเยอะ อันนี้ก็จะเป็นซอยอินทรพิทักษ์ เข้าไปตลาดพลู อินทรพิทักษ์สาม ปุ๊บ นั่งรถเมล์หลาย หลายป้ายทีเดียวเชียว เดี๋ยวลองเดินตรงนี้นะคะ ฟุตบาทกว้างๆนะเดิน มีความสุขตลอดวันขอบคุณอ้ามจ้า คุณขอบคุณ ตรงนู้นเราจะมีแหล่งตลาด ตลาดย่อยๆ ขายของกระจุกกระจิกกระจิกกระจุก ไปไปไป เดินกันต่อ แวบแวบแวบ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ขอบคุณนะอ้ามนะ thank you thank you ตรงนี้ก็จะมีวัดอยู่นะ น่าจะเป็นวัดท่าพระหรือเปล่า เดี๋ยวเดินดูก่อนนะ อ่า มีร้านผลไม้ ร้านดอกไม้ มีไข่กล้วย ฝรั่งฝรั่งถุงละยี่สิบบาท อืม นี่บะจ่างด้วยน้ำพริกกากหมูยี่สิบบาท
เราไม่อยู่เหรอ?